สวัสดีครับ ผมนายวุฒิพงษ์ดงคำฟูหัวหน้าอุทยานแห่งชาติแม่ปืมนะครับสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ สิบห้า เชียงรายนะครับ วันนี้นะครับทางอุทยานแห่งชาติแม่ปืมนะครับ ก็มีนะครับเมนูอาหารนะครับที่อยากจะเชิญชวนนักท่องเที่ยวนะครับ ได้มาสัมผัสแล้วก็ลิ้มลองนะครับ เป็นอาหารเมนูนะครับพิเศษหรือว่า special menu นะครับประจำฤดูฝนนะครับ นั่นก็คือนะครับ เมนูข้าว ผัดนะครับกะเพรานะครับเห็ดลมนะครับ แล้วก็ ข้าวนะครับ ข้าวคลุกกะเพราเห็ดลมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสองเมนูนะครับที่ได้มีการรังสรรค์นะครับในช่วงฤดูฝนนะครับ ก็สืบเนื่องจากว่านะครับป่าของอุทยานแห่งชาติแม่ปืมนะครับ เราเป็นป่าเต็งรังนะครับ ซึ่งป่าเต็งรังเนี่ยเปรียบเสมือนซูเปอร์มาร์เก็ตโดยเฉพาะกลุ่มของเห็ดที่เราทานได้หรือว่าเห็ดที่เราได้รู้จักกันเนี่ยนะครับ ก็จะมีพี่น้องประชาชนนะครับ ได้เก็บนะครับเห็ดไปทำเมนูอาหารตัวของอุทยานเองนะครับ ก็ได้เห็นว่านะครับมันมีการขายนะครับในตลาดเอยหรือว่าในริมทางเนี่ยเราก็เป็นแหล่งใหญ่นะครับที่ประชาชนได้เข้ามา เราก็เลยนำเมนูตรงนี้นำวัตถุดิบนะครับที่สดๆจากป่าของแม่ปืมนี่แหละครับ มารังสรรค์เป็นเมนูนะครับ ซึ่งก็เป็นเมนูที่คนไทยทุกคนหรือว่าตลอดที่เป็นเมนูยอดฮิตนะครับของนักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ย นะครับสักครั้งหนึ่งมาเมืองไทยจะต้องลองเมนูนี้ก็คือข้าวผัดกะเพรานั่นเองนะครับ เพราะนั้นเนี่ยเราก็จะมีเมนูข้าวผัดกะเพราเห็ดหล่มนะครับ ซึ่งอาจจะเป็นเนื้อหมูนะครับ หรือว่าเนื้อไก่นะครับนะเราก็สามารถที่จะทำได้นะครับ ก็ ถือว่าเป็นประสบการณ์ใหม่แล้วกันนะครับ มีเฉพาะในช่วงฤดูฝนเท่านั้นนะครับ ในส่วนของราคานะครับที่เราจำหน่ายนะครับของครัวพอใจนะครับที่ดำเนินการโดยร้านสวัสดิการอุทยานแห่งชาติแม่ปืมนะครับ เมนูละ เจ็ดสิบเก้า บาทนะครับ เมนูละ เจ็ดสิบเก้า บาทนะครับนะฮะเฉพาะเห็ดนี่ก็คุ้มมากๆเลยนะครับนะฮะเห็ดก็มีราคาแพงแต่เราอยากจะให้นักท่องเที่ยวนะครับ หรือว่าคนที่สนใจนะครับได้มาลองนะครับนะได้มาลองทานลองชิมกันนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าจะให้ชัวร์นะครับ ให้โทรศัพท์มาติดต่อที่ศูนย์บริการท่องเที่ยวก่อนว่า วันนี้อยากมากินนะครับ ข้าวผัดกะเพราเห็ดลมวันนี้มีเมนูหรือเปล่านะครับ เพราะว่าเห็ดแต่ละวันก็ออกมากบ้างน้อยบ้างนะครับ ถ้าจะให้ชัวร์นะฮะโทรมาเช็คก่อนแล้วก็ ค่อยเข้ามานะครับนะฮะนอกเหนือจากการทานเมนูแล้วเราสามารถที่จะท่องเที่ยวเดินชมธรรมชาติสะพานชมวิวนะครับ จุดเช็คอินนะครับของอุทยานหรือว่าจะมาเจอน้องนกยูงก็ยังมีให้เห็นนะครับนะฮะมาเที่ยวฉ่ำๆในฤดูฝนนะครับ เขียวไม่จกตาแน่นอนนะฮะ ฝากเชิญชวนด้วยนะครับ สวัสดีครับ